สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้แจงกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้อยากจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง การเตรียมเอกสารแล้วก็ขอเอกสารสำหรับ คนที่อยู่อเมริกาแล้วต้องการจะกลับเมืองไทยในช่วงนี้นะคะ แบบที่แจงมาเนี่ยคือแจงไม่ได้กักตัวกับรัฐบาลนะคะแจงกักตัวกับ ตัวเลือกที่รัฐบาลจัดมาให้ก็คือเขาเรียกว่า ASQ นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้เป็นขั้นตอนว่าอย่าง การเตรียมการมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะต้องเข้าไปลงทะเบียนที่สถานทูตก่อน จะเข้าไปในสถานทูตที่ ใน LA ก็ได้หรือของวอชิงตันก็ได้นะคะ เราจะต้องไปลงทะเบียนก่อนว่าเรามีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับเมืองไทยในช่วงนี้ ในส่วนของกรณีที่มากักตัวรัฐบาลเนี่ยแจงจะไม่ได้พูดถึงในวันนี้ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนเราไม่มีประสบการณ์ตรง วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องขอเป็นลักษณะของ ASQ อย่างเดียวนะคะ ในขั้นตอนตรงนี้นะคะ อย่างแรกเลยพอเราติดต่อกับทางสถานทูตเสร็จแล้ว เราก็จะมีการลงข้อมูลอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ไปดูว่าโรงแรมที่รัฐให้เราเลือกเนี่ยมีกี่โรงแรม แจงก็เลือกมาโรงแรมหนึ่งก็คือโรงแรม Pullman G ที่อยู่ที่สีลมนะคะ หลังจากนั้นแจงก็ทำการติดต่อกับทางโรงแรม โดยใช้วิธีโทรมาก่อน แล้วก็ บอกให้เขา พนักงานเนี่ยช่วยส่งเอกสารที่เขาต้องการต่างๆ ทางอีเมลมาให้เรา แล้วสิ่งที่พนักงานเขาได้ส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวแจงจะโชว์ให้ดูนะว่าต้องมีอะไรบ้าง พนักงานก็บอกว่าในอีเมลนะคะ ก็จะบอกมีราคาว่าเราโอเคกับราคาตรงนี้หรือเปล่า ที่แจงมาเนี่ยค่าใช้จ่าย 10 15 คืน 15 วัน 14 คืน จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 เหรียญ 2,000 เหรียญเนี่ยรวมค่าเดินทาง หมายถึงว่ามีรถไปรับจากสนามบิน แล้วก็บวกกับค่าตรวจโควิด อีกทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ปกติค่าตรวจโควิดที่อเมริกาก็จะอยู่ที่ประมาณ 100ถึง150 เหรียญหรือ 250 เหรียญ ถ้าเป็นแบบ rapid เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณที่อเมริกาจะอยู่ประมาณไม่เกิน 150 เหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ PCR PCR เนาะเดี๋ยวเพื่อความชัวร์ เอออย่า PCR นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาอธิบายฟัง อย่างแรกที่เราพอเราติดต่อโรงแรมแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีเอกสาร โรงแรมจะส่งเอกสารมาให้ก็คือเป็น เอกสารใบยอมกักตัว นี่คือเอกสารที่ทาง Pullman ส่งมาให้แจงนะคะ เป็นเอกสารที่แบบ ยินยอมให้เรามีการกักตัวกับทาง กับทางโรงแรมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะต้องส่งเอกสารที่เกี่ยวกับบัตร credit card ของเรา เพราะว่าเขาจะต้องมีการชำระเงินเลย แต่ละที่กฎไม่เหมือนกันนะคะ ที่แจงดูมาจะมีบางที่ที่ต้องชำระเงินทันทีเลย แต่ของพูแมนเนี่ย ตอนที่เราติดต่อมาถ้าเราต้องการที่พัก เขาจะให้เราจองไว้ประมาณ5,000 บาท แล้วหลังพอเดินทางมาถึงเนี่ยก็คือจ่ายที่เหลือทั้งหมดก่อนเข้าพักนะคะ หลังจากนั้นเราได้เอกสารแล้ว เราจ่ายแล้ว let's say ว่าเราจ่ายแล้ว เราก็จะต้องติดต่อทางสถานทูตไปค่ะว่าเรามีที่พักเรียบร้อยแล้ว และเรามีตั๋วเครื่องบินแล้ว พอเราได้จ่ายเงินกับทางพูแมนไปเสร็จแล้ว มีวันเดินทางอะไรเรียบร้อยแล้วนี่เลยค่ะ ทางโรงแรมก็จะส่งเอกสารมาให้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะไปพักกับเขาจริงๆ ตั้งแต่วันไหนถึงวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง เห็นไหมคะรายละเอียด เจนคิดว่าเนี้ยแต่ละโรงแรมอาจจะมีความคล้ายกัน แต่ว่าในส่วน detail อาจจะไม่เหมือนกัน 100%นะคะ หลังจากที่สถานทูตได้รับเรื่องเราแล้ว แล้วก็เห็นว่าเอกสารเราครบก็คือว่าเรามีทั้งตั๋วเครื่องบิน และที่สำคัญเราก็มีที่สำคัญคือต้องมีพาสปอร์ตไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีใบที่แจงบอกเนี่ยค่ะ ว่าเราอะมีที่อยู่แน่นอนหลังจากเราจะไปกักตัวที่ไหน สถานทูตก็จะส่งอีเมลมาให้ค่ะ หลังจากที่ทุกอย่าง proof หมดแล้วนะคะ สถาน
ค่ะนี่ก็คือลักษณะหน้าตาเอกสารนะคะ เอกสารฉบับนี้สำคัญมาก เพราะเป็นเอกสารอนุญาตให้เข้าเมืองไทยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแจงคิดว่าใบที่มันเป็นใบอนุญาตให้เข้าประเทศเนี่ยคิดว่าตอนที่เดินทางลงมาถึงนะคะพนักงานเขาได้เก็บไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะจะมีอีเมลเดี๋ยวจะ search ไว้ให้ว่ารูปร่างมันหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ จะได้เห็นกัน เพราะว่าแจงคิดว่าเอกสารนี้สำคัญมากที่สนามบินจึงเห็นน้องคนไทยหลายคนที่ไม่ได้เดินทางขึ้นเครื่อง เพราะว่าจะต้องมีการตรวจเอกสารอย่างเข้มข้นมากนะคะใครจะเดินทางกลับต้องมีเอกสารที่มันแน่นอนชัดเจนนะคะ เอกสารที่สำคัญที่แจงต้องมีก่อนวันเดินทางที่แจงต้องทำนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า fit to fly fit to fly เนี่ยก็คือคุณจะต้องไปหาหมอเพื่อให้หมอเขาตรวจว่าคุณพร้อมสำหรับการเดินทางนะคะ เอกสารแล้วก็หมอจะต้องเซ็นด้วยนี่คือเอกสารหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะบอกชื่อบอกว่าเราแข็งแรงดีพอหรือเปล่า ตรงนี้จะต้องเป็นชื่อคุณหมอนะคะ แล้วนี่ต้องมีลายเส้นคุณหมอ แล้วก็มีวันอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เอกสาร Fit to Fly เนี่ยจะต้องเป็นภาษาไทยที่มีการแปลเรียบร้อยแล้ว ถ้าคนที่แปลจะต้องมี witness translator อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ภาษาอื่นใช้ไม่ได้นะคะ ที่สนามบินจะเห็นคนที่มีภาษาอื่น เช่น ภาษาฝรั่งเศส หรือภาษาเยอรมันนี่ใช้ไม่ได้นะคะ จะต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเท่านั้น อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ แล้วแจงจะต้องไปตรวจโควิด 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางอ๋อรวมกับเอกสาร Fit to Fly นะคะ เอกสาร Fit to Fly กับเอกสารตรวจโควิดเนี่ยจะต้องตรวจภายใน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง ก็คือจะต้องนับไปเลยนะคะ อันนี้แจงก็ไปตรวจมาค่ะ แล้วก็อันนี้คือตรวจเห็นผลหรือเปล่า ผลมันเป็น negative ตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วแจงตรวจมาวันที่ 17 วันที่ 17แจงตรวจมาแจงเดินทางวันที่ 19 มันก็คืออยู่ในช่วงเวลา 72 ชั่วโมงที่เขาให้กำหนดให้เรานะคะ แล้วการตรวจโควิดเนี่ยมันมี 2 แบบ ถ้าเป็นแบบ rapid จะใช้ไม่ได้นะคะ แบบที่ใช้ได้อย่างเดียวเท่านั้นก็คือเขาเรียกว่าแบบ PCR ซึ่งการตรวจแบบ PCR เนี่ยจะให้ผลค่อนข้างจะแน่นอนกว่าการตรวจ rapid ทีนี้ถ้าคนไหนอยากจะเดินทางกลับนะคะ ลองเข้าไป search Google ดูว่าใน area ของเราที่ไหนรับตรวจโควิดแบบ PCR แล้วก็ต้องมั่นใจว่าเราจะได้ผลทันก่อนเราเดินทางนะคะ เพราะช่วงเวลาที่เขาให้เราตรวจกับช่วงเวลาที่เขาผลมันจะออกเนี่ยบางที่ใช้เวลา 3 วัน เพราะฉะนั้นต้องเช็คตรงนี้ให้ละเอียดมากๆนะคะ เอกสารพวกนี้จะต้องปริ้นออกมาแล้วก็ถือไปวันขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวจะบอกก่อนสายการบินที่แจงบินมาก็คือแจงบินมาจากยูไนเต็ดซึ่งก่อนจะขึ้นเครื่องเขาก็ตรวจเข้มข้นมากๆเลย แล้วก็แจงมาเปลี่ยนเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันนะคะ ก็ก่อนขึ้นเครื่องก็ต้องตรวจ ทุกคนจะต้องเข้าแถว แล้วก็ทุกคนจะต้องตรวจเอกสารไม่งั้นไม่ได้มาขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะ แล้วก็ใช่แล้วเอกสารนี้คือเป็นเอกสารที่เราจะต้องถือขึ้นเครื่อง แล้วก็พอเรามีเอกสารทุกอย่างแล้วได้ทั้งใบอนุญาตให้เข้าเมือง ใบ Fit to Fly ผลโควิด แล้วก็มีเอกสารจากทางโรงแรม เพราะฉะนั้นถือเอกสารทุกอย่างที่เป็นตัวจริงไปให้หมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแจงว่านะ ต้อง Copy เอาไว้เผื่อในชุดหนึ่งเก็บไว้ในกระเป๋าเดินทางด้วยนะ เพราะว่า you never know นะคะ อันนี้แจงคิดว่ามันสำคัญ เพราะว่า ต่อ แจงก่อนที่จะขึ้นเครื่องได้เนี่ย ทั้งฝั่งเยอรมันแล้วฝั่งที่อเมริกาตรวจเอกสารอย่างเข้มข้นมากๆนะคะ อยากจะแบบไม่อยากให้ใครต้องแบบพลาดอะไรไปแล้วไม่ได้ขึ้นเครื่องกลับบ้านแบบ คือ รู้สึกว่ามันอันนี้แล้วอะมันโควิดแล้วว่าถ้าจะตกเครื่องเพราะเอกสารไม่ครบนี่มันก็ น่าเจ็บใจนะคะ แต่แจงไม่แน่ใจว่าที่ประเทศอื่นมันจะลักษณะที่ต้องทำน่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่าการติดต่อสถานทูตอะไรอย่างเงี้ยที่อเมริกาให้ความรู้สึกว่าให้ความสะดวกสบายมากสถานทูตไทยในอเมริกาให้บริการดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเหลือคนไทยดีมากเลยเพราะแจงเพิ่งไปทำพาสปอร์ตต่อพาสปอร์ตไทยมา พนักงานเจ้าหน้าที่ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็อธิบายทุกอย่างให้เข้าใจ แล้วก็ให้ความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็รู้สึกสะอาดสะอ้านปลอดภัย คือต้องขอชื่นชม พนักงานและท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่โดยเฉพาะที่สถานทูตไทยใน LA ด้วยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ ค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ลืมอันนี้ลืมไม่ได้เลย เพราะว่าเจนเกือบทำหาย เพราะเจนเกือบทิ้ง boarding pass ไป ตอนลงเครื่องมาแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่จะถาม boarding pass นะคะว่าเราบอร์ดมาจากไหน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญมากเลย แล้วก็เราจะต้องทำแล้วก็ต้องทำเอกสารตม8ซึ่งเอกสารตม8หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เอกสารตม8เนี่ยก็เราจะต้องอธิบายว่า เรามาเครื่องบินอะไร ชื่อวันไหนจากที่ไหน สัญชาติอะไรจะพักอยู่ที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในนี่คือเอกสารสำคัญทั้งหมดเลยค่ะ ที่ต้องมีนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงเดินทางปลอดภัย เที่ยวให้สนุกหรือ จะเจอญาติพี่น้องหรืออะไรก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ